ระดับพี่ไม่เคยล้มเลยครับน้องแน่น้องรอดูรอบนี้เดี๋ยวพี่จะเป็นตัวแบกของทีม
พี่หมู
เดี๋ยวก็บอกว่าซียูแอบแซบเลยถ้าเก็บสี่ขึ้นมา
หืมจะรอดู
ได้เลยต้องให้สอนป่ะ ยังไงยังไงยังไงยิงแต่กำแพงโอ้ย เมื่อไหร่มันจะตายว่าสกินคุณยิงกำแพงอ่ะ
ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ
แล้ว
มา เดี๋ยวเจอเกมเนี้ย อย่าร้องให้ผมชุบชีวิตละกันนะบอสกิน
ก็ปกติก็ไม่ใช่ผมนะที่ร้องนะ
คุณ อย่าให้ผมได้ยินว่าเอ้ยชุบพี่ชุบกูหน่อยชุบกูหน่อยไม่เอานะ
ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว
นะครับตอนนี้ซียูนำทีมไก่กระโดดลงมาที่หอนาฬิกา
ลูกซองสั้นวะเฮ้ย
มันยังไงอ่ะ
ไม่มีของจริงนะเนี่ย
มาปาก
ไม่มีปืนเลยแฮะ
สุดฮาจริงๆ ทุกคนลืมเรายังไม่ลืม
พี่ W นะครับข้างล่างอ่ะ
ไม่เล่นครับไม่เล่น
ไม่มีใครยอมใครเลย ระดับพี่ไม่เคยล้มเลยครับน้องแน่น้องรอดูรอบนี้เดี๋ยวพี่จะเป็นตัวแบกของทีม
พี่หมูเมื่อกี้ใครพูดนะบอกว่าอะไรมีเหรียญมากชูปี้
เดี๋ยวก็ได้ชุบอะ
ใช่อดีตไม่เคยอดีตไม่สำคัญครับอย่าไปนึกถึงมันเลย
ชุบเด็กครับชุบเด็กครับชุบเด็กครับ
นี่ไปเดี๋ยวเราไปวงฟ้า
โอเค ตอนนี้ยังไม่ได้ซ่อม
ต้องได้พี่หมูก่อนครับ
หมื่นดาวครับหมื่นดวงพร้อมส่งครับหมื่นดวงพร้อมส่ง
จัดดูวงฟ้า
โอ้ยยิงเลยอ่ะมาปุ๊บยิงเลยดูดิเดือด
คนในบ้านไม่มีใครให้เลือก
มีตัวนะมีตัวนะ
เดือดจัด
อ๋อไม่
มีตัวนะ
เอามีอ้าว
ที่แรกที่แรกที่แรก
เห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยใครรักกูวะโอ
โอ้ยไม่ได้รักใคร รักใคร้
ร้องอ่ะร้องมีคนล้าดูล้า
เม็ดเดียวเลยใครรักพี่
โอ้ร้องมีคนล้าดู
ตัวเองรักตัวเองไม่พูดเลยอ่ะดูดิ
มันชุบเสร็จแล้วน่ะไม่ปล่อยเขามันชุบเสร็จแล้ว
ไปพี่หมูเรา
บินขึ้นไปบนฟ้ายิงมันได้ป่าวพี่
พี่
ได้ดิ ก็ผมยังยิงบนฟ้าได้เลยพี่ทำไม่ได้เหรอ
เฮ้ยมันบินมานี่พี่
เฮ้ยผมทะลุกำแพงพี่หมูผมทะลุกำแพง
มันบิน พี่ผมบินมาคู่กับมันเลยพี่หวัดดีเพื่อน
ข้างหน้าเราข้างหน้าเราข้างหน้าเราแป้งบ่าวแป้ง
นี่มันลงต่อหน้ากูเลย
สวยบ่าวแป้งสวย ร้ายอีกแล้ววะ
ไม่ใช่ผมพี่ไม่ใช่ผมพี่ยิง
ไหนพี่แน็ก
บ้าน L บ้าน L ตัวหนึ่งบ้าน L ตัวหนึ่งแล้วก็บ้านโรงพยาบาลหน้าบ้าน L ก็มี L ขวาหลังเราก็มีนะบ้านฟาร์มอ่ะ
บ่าวแป้งมีคนมากกว่าเราบ่าวแป้ง
1,100ว่ะเฮ้ย มนุษย์ต่างดาว
ไอ้ไม่เอ้ยแม็กเซเว่นเข้าหัว
โอ้ยไก่ล้ม
เออโดนซ้ำเลยว่ะ
เฮ้ยไอเดนาไมท์ที่เราฆ่ามันเมื่อกี้เนี่ยตรงเนี้ย
โอ้โหหันซ้ายไปบ่าวแป้ง
ดาวหนึ่งถนนดาวหนึ่ง
โอ้โห ทอมสัน สุดยอดจริงๆปืนนี้ไว้ใจได้เขาได้เสมอเลยว่ะทอมสันเนี่ย
เอ้ยฆ่าไอเดนไมอีกแล้วว่ะ
เนี่ยแม่งตายเอาตายยับเลยอะ
<laughs> ตายซ้ำตายซ้อน
ไม่ต้องห่วงพี่หมูผมจะชูพี่รอแป๊บนึง
ตอนนี้
เพิ่งเกิดเมื่อกี้
เอ้าพี่หมูพี่หมูไม่เติมเลือดเหรอเอา
อะไรพี่
เอ๊ะ
เลือดเปล่า
เลือดเต็มนี่ไงเติมแล้วเติมแล้วเติมแล้วเต็มแล้ว
แล้วเต็มไอ้แรก ครับ
อ๋อเลือดเต็มแล้วนะโอ้ย
พอแบบว่าที่ราคาเป็นชั่วโมงเลยว่า
เมื่อกี้บั๊กแน่เลยว่ะเลือดไม่มี
เนี่ย
ไม่เมื่อกี้เลือดหมดไงเวลาต่อสู้เลือดมันต้องลดเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
เนี่ย
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจละ เดี๋ยวเรามาแลกบาเลตดีกว่า
วันแรกปี ของครบครบถ้วนครบถ้วนเนี่ยปะ อ่ะเดี๋ยวพี่หมูเพื่อพี่ไปแลกปืนลูกซอง
เอาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ทอมสันแล้วล่ะตอนนี้คุ้มเลยครับทอมสัน
<laughs> ร้องอ่ะดูดิโอ้โหโทษปืนยิงไม่โดนแล้วโทษปืน
ลูกซองอ่ะพี่
อ่าฮ่านี่ต้องปืนนี้ของแท้
ไปพี่ไปรอดูซียูล้มดีกว่าเราอ่ะ
มีคนว่ะมีคนว่ะฮัลโหลเฮ้ยมีคนว่ะ
โอ้ยพี่หมูพี่หมู
เมเด้อใครเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายตายตาย
โอ้โหมันเป็นใครเนี่ยเฮ้ย
เกือบตาย
ไอวอน้อยครับใครมีไอวอบริจาคมั้งครับ
พี่มีสี่ก้อนเอง
11 ครับ11ครับ11ครับมาเอาครับ
เป็นแบ่งหน่อยครับผมข้างบนครับพี่
มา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 
เฮ้ยอุ้ยสะดุดตีนชื่อมันนะ
รอแลกการจะไม่ซื้อ
75E ตรงม้ามีคนชุบครับ
โอเคครับ
กำลังแล่นไป
เอ้ยอย่าปล่อยซียูตายปล่อยซียูตายปล่อยซียูรอขอชีวิต้
โอ ยเดี๋ยวก็บอกว่า CU แอบแซบเลยถ้าเก็บสี่ขึ้นมา
หืมจะรอดู
ได้เลย
แล้วพี่หมูไม่เอาไอ้บอพี่
มาแนวมี
มันมีแล้ว พี่หมู
ดาวหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยพี่ไอ้ที่2,200พี่
โรงพยาบาลมีอีกพี่ 2,200 ปลอมเปล่า
บ้านแนวเจ็บพี่บ้านแนวเจ็บไอวอ
ไม่รู้อ่ะอันไหนปลอมอันไหนจริงไม่รู้หรอกไม่รู้เลยเนี่ยมันต้องเขามันชื่อ2,200จะปลอมยัง
อืม
ปลอมเหมือนซียูเลยเนาะพี่หมูเนาะ
ไงอ่ะ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยใครยิงกูวะ
ดาวว่าพี่หมูโอ๊ยไม่แตก
ไม่ดาวไม่ดาว
เดี๋ยวผมเต้นให้อีกลูกนึงพี่
โอ้ แม่งเอ้ย
ดาวพี่ดาวพี่หมูดาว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 
ไอ้
ได้เห็นไหมน่ะมีคนแตกแล้ว
กู
ชุบปะครับชุบปะครับชุบปะครับต้องชุบปะครับ
พี่หมูดูดิ
ไอ้โอ้ไปชุบพี่ดิโอ้ไปชุบพี่หน่อยโอ้
ต้องชุบปะครับไม่ถามว่าต้องชุบปะล่ะต้อง
โอเคโอเค
ไม่ผม
ชุบปะล่ะ
โอเคโอเค
ถามโอ้ถามโอ้โอ้โอ้ชุบพี่หน่อยโอ้
ต้องชุบปะล่ะไม่เอาต้องชุบปะล่ะ
โอเคโอเคโอเค
ต้องชุบเปล่าต้องชุบป่ะ
ไปล้างแค้นพี่ดิไปล้างแค้นพี่ดิ
ต้องชุบเปล่า
เร็วๆผ่านทางผ่านพอดีเลยไปล้างแค้นมาเลยข้างหน้านั่นน่ะ
โอเคโอเคไปล้างแค้นก่อนแล้วกันไม่ต้องชุบนะไปล้างแค้นก่อนไป
อ่ะ
ไม่บอกโอ้บอกโอ้บอกโอ้
ไม่เป็นไรโอ้ย
พี่ซียู
แป๊บนึง
โชว์เก็บหนึ่งสี่สภาพ
เดี๋ยวไปแลกให้ไปแลกให้เดี๋ยวไปแลกให้ใจเย็น
14 14
ไป
จะโชว์มันจะมีคนโชว์เก็บ14ไงก็เลยแบบเงียบๆไง จิ๊ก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 อยู่คนเดียวไง
ไหน ไหนเหรอที่คำว่าบอกว่าแอบแซบอะไหนนะ
ไอ้เมื่อกี้มันแอบหลอยพี่เฉยๆพี่เฉยๆมันแบบมันหลอยไงมันไหลตัวเกิน
ก็อย่างนั้นน่ะเหรอ
ไหนตรงไอ้วอดำอะกำแพงกำแพงข้างบนซ้ายมือเห็นปะน่ะเห็นปะน่ะโอ้โหเออนั่นแหละ เอาโอ้โหยิงให้มันโดนดีๆโอ้อัดแต่ตัวครับเฮ้ยยังไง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  โอ้อัดตัวว่ะใครก็ทำได้
ไปดึงก่อนนะไปดึงก่อนนะ
ก็แบบอัดตัวดีกว่ายิงหัวแล้วตายอะครับพี่ตัวทีเอ้ย
โอเคโอเค ไอ้ตัวนี้มันฆ่าผมอ่ะแม่งฟุก เห็นป่ะก็ไม่เห็นเท่าไหร่เลยข้างหน้ากำแพงพี่ข้างหัวขาวมือข้างหน้าเห็นป่ะซ้ายมือ
ใช่พี่
เออต้องให้สอนป่ะ ยังไงยังไงยังไงยิงแต่กำแพงโอ้ยเมื่อไหร่มันจะตายว่าสกินคุณยิงกำแพงอ่ะ
ก็ลาได้ทุกตัวนะ
ใช่เหรอผมเห็นพี่ยิงกำแพงยับเลย เฮ้ยมันชุบกันแล้วข้างหลังอะมายิงมันดิ เออไอตัวทนายวิ่งหนีไปคิวยิงมันพี่หน่อยพี่จะเอาปืนพี่คืน
ไหนตรงไหนตรงไหน
พี่เดี๋ยวพี่ยิงเอง อ้าวไม่มีปืนว่ะแล้วมันตายแล้ว
โอ้ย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  จะไปก็ไปไหนแล้ววะ นี่อยู่บ้าน L ข้างล่างพี่บ้าน L บ้าน L นี่พี่หมูพี่หมูพี่หมูเราบนบ้านพี่หมูอยู่บนบ้านพี่หมู
skin หาอยู่หาอยู่นี่อยู่ข้างบนเขาอยู่
ปืนหายวะเฮ้ย
ดาวปะสวยครับสวยสวย
แตกพี่หมูแตกแตกแตกตีทับบอร์ดพี่
สุดยอด
เอาวะ
ตัวแบกตัวแบกแตกตีทับบอร์ดพี่
ใช่เปล่า อ้างไปเรื่อย
ใช่พี่ เอาเฮ้ยพี่มันไปอ้างมันคือเรื่องจริง
นี่ไง top board มัน2,200มันยังไม่ตายเลย
ไอพี่ตัวนี้พี่ตัวนี้ทับบอร์ดพี่มั่ว่นะเนี่ย
ไม โอ้โหมั่วแล้วมั่วแล้ว
ใช่ตัวนี้ตัวนี้
เนี่ย
top board
โอ้
เนี่ย
คือพี่
มั่วหรือเปล่า
top board คือผม
พี่
top board คือผมครับ
โอ้โถเอ
ทับบอร์ดอยู่ที่ผมพี่ทับบอร์ดอยู่ที่ผมมาแตก
้ย
เฮ้ย 2,200เหรอมึงอ่ะมึงเจอกูเปล่ามาดิเดี๋ยวมึงเจอ 2,000เท่าไหร่เนี่ย
แล้วพี่ อื้อหือ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้น่า
ตายจน
กูมี 2,500เอาดิมาดิ
จะยุค 90 90 2002จะยุค90เปล่า
ตายจนเอ่อแล้วว่าเราอะ
โอ้ยลืม reload แม็กโอ้โหขนาดต่อให้จริงก่อนนะครับเออ
สุดยอดจริงเลยครับพี่สุดยอดจริงครับ
เอ๊ะโคตรตึง โคตรตึงโอ๊ย airdrop อยู่ไหนอ๋อขึ้นเดี๋ยว
โอ้ยตึงนะโอ้ยตึงนะ
โอเคไป
ธรรมดาอยู่แล้วอุ้ยได้หนึ่งครับทำไมอ่ะจะมาดักวงเหรอง่ายไปเปล่า
อุ้ยตึงเกินนะครับซียูอุ้ยไม่ไหวแล้วโอ้โหทำได้ไงกับพี่อะ
อือหืออือหือ โอ๊ย
เอ้ยโอยิงมันดาวเหรอ
ใช่
อ้าว ไอ้2,200มันมากี่คนวะพี่มันอยู่ไหนวะ เมื่อกี้มันแตกผมหรือเปล่าเนี่ย
แตกหมดพี่
สวย เอาป่ะ เบอร์สองแอบแซบป่ะเฮ้ย
อ้าวสวัสดีตอนสุดท้ายแล้วพี่บูชิวแล้วเราอะ
นี่ไงเหลือไอ้2,200ไงเดี๋ยวเราเอาปืนยิงยาลุมยิงมันดีกว่าป่ะ
มันตายไปแล้ว
เอาเหรอโอ้ยิงมันเหรอตัวที่ยิงกับพี่
อุ้ย
ใช่
อะนะ
ใช่
ไม่รู้
โอ้
ไหนไม่รู้เรื่องอะไร
เรื่อง
ก็ว่าอยู่ก็ไม่เห็นมันตึงเท่าไหร่เลยก็ยิงผมยิงมันเกือบ
เลย
เอ้ยเอาไอ้ดีตีเอาพี่ตีมันพี่เอาพี่ตีมันลุกตีมันตีหัวมัน
ตายโอ้ยิงเม็ดเดียวตายเลย เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ทำได้หรอ
ไอพี่ระเบิดสูตรทำไมอะตีหัวมันพี่ตีหัวมัน
อะไร
ตีหัวมันพี่ตีหัวมัน นี่ไงพี่ตีหัวมันพี่ตีหัวมัน
โอ้ โอ้ โห
ทำได้หรอซียู
ไม่กลายเป็นลิง
อะไรอะไร boxskin อะไร
บล็อกบล็อกบล็อกให้บล็อกให้บล็อก
ตี
boxskin อะไร
ให้
boxskin อะไรคุณอุ้ย
ไม่เมื่อกี้บล็อกให้
อุ้ยซียูสองชีวิตก็ไม่พออ่ะอุ้ย
อะไรเมื่อกี้ไม่ได้ตายเลยเนี่ยผมยืนอยู่ล็อบบี้รอแล้วครับเมื่อไหร่จะกดในทีมช้าเกินเร็วๆดิออกมา
พี่ตายนะ อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะครับ
โอ้ยก็8 kill อะครับ8 kill เดี๋ยว damage 5,000 กว่าครับเออ
อุ้ยอะไรนะ8 kill อุ้ยก็ไม่ได้เล่น snipe แต่10 kill อ่ะอุ้ย
ชาร์จมาดิชาร์จไปตั้งหลายตัวไม่ต้องพูดเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs>
แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู